สวัสดีค่ะพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอันมื้อนี้เนาะ <laughs> มื้อนี้พ้อกันตอนแลงเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่ตอนแลงละอันกำลังเฮ็ดกับข้าวแลงอยู่เนาะค่ะเนาะ พอดีเฮ็ดกับข้าว กำลังทานั่นอยู่เนาะค่ะทาข้าวหุงข้าวอยู่เฮ็ดกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละกำลังเสร็จเนาะค่ะเนาะ <laughs> เป็นยังไงคะสบายกันดีบ่สุขุสุขคน อันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่หนาวแน่น้อยๆเนาะค่ะ2-3มื้อเนาะค่ะหนาวหนาวแบบอุ้ยเปิดประตูออกไปข้างนอกเนาะค่ะหนาวคักหนาวแน่โพด บ่เคยหนาวขนาดนี้มาก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ อันสิพาไปเมืองมาเมืองเนาะค่ะ ว่าอันเฮ็ดหยังกับข้าวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ <laughs> นี่ มื้อนี้อันเฮ็ดกับข้าวสองอย่างเนาะค่ะเนาะให้เฮ็ดให้ฝรั่งกับเฮ็ดเจ้าของนำ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวเนาะค่ะหมายถึงว่าเฮ็ด มื้อนี้อันนี้แกงแดงเนาะค่ะเนาะพอดีมันมีแต่แครอทกับอันนั้นดอกกะหล่ำเนาะค่ะอันก็เลยใส่แค่มันมีนี่แหละ แกงเอิ้นแกงแดงไก่เนาะค่ะเนาะ แหละตัวนี้เฮ็ดให้สามีกับลูกชายเพิ่นเนาะค่ะ นี่มาเมืองของอันนี่ นี่จุนจุนจุน <laughs> แน่หมอมาค่ะแกงอิหยังแกงเห็ดเห็ดกับกระโปงกระปากเนาะค่ะใหญ่ๆ <laughs> อันบ่ได้อันนั้นตัดเนาะค่ะพอดีอันนั้น อันแบบว่าอีหยังล่ะ แบบว่าเอาฟรีซใส่ซองแข็งไว้มันบ่ค่ะ แต่เฮาล้างก่อนแล้วเนาะไปหาตั้งแต่ช่วงเดือนนั้นสิงหากันยาพุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้เราก็เอามาล้างใส่ซองฟรีซไว้เนาะค่ะบัดทีนี้เวลาเอาออกมามันก็เป็นก้อนๆอยู่เนาะออกมาแกงเนาะค่ะ ก็แกงไปทางอันนั้นเลย แกงไปทางก่อนเลยแหละมันก็เลยใหญ่จังซี่เนาะค่ะ นี่แหละแกงเห็ดละ <laughs> ลาวอีสานศรีสะเกษเนาะค่ะ ออกมาทำนองนี้ แต่ว่าแซ่บแซ่บเนาะค่ะนัวนัว อันใส่พริกหลายนั่นแหละ ใส่แค่ว่าพริกหาหน่วยพริกอันนี้เผ็ดจะว่าเนาะค่ะ อันซิมสามรอบละ <laughs> ถ้าเขาสุกนะคะ <laughs> แซ่บเห็ดบ้านเขาดอกใหญ่ใหญ่เลยเนาะค่ะ แม่แกงบ่จักดอกก็เต็มหม้อละ ปิดไว้ เดี๋ยวมาคุยกับอันต่อเนาะค่ะ ค่ะมาคุยกันกับอันต่อเนาะค่ะเนาะนี่แหละกับข้าวแลงมื้อนี้ก็มีแกงแดงเนาะค่ะ แล้วก็อันก็เฮ็ดอันแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะแกงเห็ดไอ้ กินเองเจ้าของนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าสามีเพิ่นกินบ่เป็นดอกแกงเห็ด อันพอดีใบย่านางก็แบบว่าแช่ช่องฟรีซไว้เนาะค่ะ ช่วงที่ไปซื้ออยู่ร้านไทยนั่นแหละก็เลย ใบย่านางมันเหลือก็เลยมายองเฮ็ดแกงเห็ดเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้อันสิมาเว้าเรื่องอันนั้นเนาะค่ะ เรื่องว่าอันไปเฮ็ดไอ้เฮ็ดฟันเนาะค่ะ ขอโทษเนาะค่ะ อันไปทำความสะอาดฟันเนาะค่ะ ขัดหินปูนเนาะค่ะ ว่าง่ายๆ ไปขัดหินปูนเนาะค่ะ อันสิมาเว้า <laughs> ราคาอยู่สวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะ เทื่อแรกที่อันมาสวิตใหม่ๆเนาะค่ะ อันพักอยู่แถวที่เขาเว้าภาษาฝรั่งเศสกันเนาะค่ะ แล้วก็อันไป <laughs> แนวเฮามาอยู่ได้เกือบปีแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งยังอันบ่ได้ไปขูดหินปูนเทื่อนึง หรือว่าไปในทำความสะอาดในฟันแบบนี้แม่นบ่ อย่างคันอยู่บ้านเฮาอะไปสองเทื่อแม่นบ่ค่ะ ก็เลยมาอยู่สวิตก็เลยต้องไปแม่นบ่ค่ะ มันปีหนึ่งแล้วยังบ่ทันได้ไป ก็เลยต้องไปเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้กลับเมืองไทย อันไปขูดหินปูนเทื่อแรกเนาะค่ะเนาะ เข้าคลินิกฟันนั่นแหละเนาะค่ะ อันนี้ที่ตอนนั้นอันอยู่อันที่เขาเว้าสวิต ฝรั่งเศสค่ะเนาะ อันฟังที่เขาเว้าภาษาฝรั่งเศสเนาะค่ะ <laughs> ไปเข้าคลินิก ฮู้บ่ว่าราคาเท่าใด 250 เนาะค่ะ <laughs> 250 เหรียญเนาะค่ะ อันไปขูดหินปูนซื่อๆ 250 เหรียญก็ประมาณ 6 5 35 7,000 กว่าพุ้นเนาะค่ะเนาะ ประมาณ 7,500 สวัสดีค่ะ พ่อใหญ่นิก <laughs> 7,500 เนาะค่ะ อันนั้นแตกต่างกับบ้านเฮาแฮง แต่ว่าเฮาไปขูดหินปูนแป๊บเดียวเอง บ่ฮอด 30 นาทีเองเนาะค่ะ ก็ตั้ง 7,500 พุ้นเนาะ เสียดายเงินก็เสียดาย <laughs> หลังจากนั้นอันก็เลยบ่ไปอีกเลยเนาะค่ะเนาะ อันบ่ไปอีก จนว่าย้ายมาอยู่แถวนี้ ย้ายมาอยู่อันบ่ไกลจากซูริกเนาะค่ะ บัดนี้มาอยู่กับแฟนอยู่นี่เนาะ บัดนี้ หลังจากนั้นแม่นว่าได้ขูดตอนนั้น อันก็ถ้าไปกลับเมืองไทยยังค่อยไปขูดเนาะค่ะ เพราะว่ามันแพงแฮงโพด อันเสียดายเงินเนาะค่ะ <laughs> บ้านเฮาคันเข้าคลินิกอย่างแท้ก็เริ่มจาก 500 ถึง 800 เนาะค่ะเนาะ 800 หรือว่า 1,500 อิหยังแบบนี้ก็ว่าไปเนาะค่ะ นี่เฮา คันเฮาขูดอยู่บ้านเฮาขูดตั้งเจ็ดเทื่อพุ้นเนาะค่ะ <laughs> มาขูดอยู่นี่เนาะ แพงคัก แต่ก็คือว่าล่ะเนาะค่ะ แต่เกี่ยวกับฟันเกี่ยวกับหยังแบบนี้มันแพงอีหลีเนาะค่ะ อยู่นี่เนาะ จั่งค่อย คนส่วนมากที่เวลาเขาไปเที่ยวเมืองไทย เขาก็ คนยุโรปส่วนมากที่ไปเที่ยวเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ที่เขาไป เวลาเขามีเวลาว่างเขาก็สิไปเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดฟันเฮ็ดหยังนำเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ไปเป็นเดือนเลยเนาะค่ะ เพราะว่าไปเรื่องเฮ็ดฟันเรื่องหยังแบบนี้ เพราะว่ามันถูกเนาะค่ะ มันบ่คือบ้านเขาแบบนี้เนาะค่ะ บัดนี้ เมื่อวานอันผัดไปขูดมาอีกบัดนี้ พอดีอันนี้เป็นหมอประจำตัวของแฟนเนาะค่ะคลินิกประจำที่เพิ่นไปประจำ บัดนี้ก็เลยฮู้จักกันเพิ่นไปทำความสะอาดฟันประจำทุก5-6 เดือนแม่นบ่ค่ะบัดนี้ พอเฮาเฮ็ดดูๆหลายฮู้จักกันเขาก็เลยลดให้เนาะค่ะ <laughs> ลดให้แค่ว่า100เป็น100เนาะค่ะเฮาไป100อันก็เลยว่าโอ้มันก็ถูกอยู่ตอนนี้ก็เลยไปกันเนาะค่ะแล้วก็อีกอย่างเขาก็เฮ็ดดีนำเนาะค่ะเฮ็ดแบบสะอาดเฮ็ดแบบดีแฮงดีอีหลีมีแบบดีแบบมีคุณภาพอีหลีเนาะค่ะ เขาขูดฟันก็ใส่แค่หมอคนเดียวเองเนาะค่ะขูดฟันเนาะค่ะทำความสะอาด ขัดหินปูนนี่หยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะบ่ต้องใส่ผู้ซอยพยาบาลบ่ต้องใส่ผู้ซอยทันตแพทย์เนาะค่ะเนาะก็คือว่าเขาเฮ็ดเองผู้เดียวหมดซุอย่างเลยเนาะค่ะอีกอย่างก็เฮ็ดแบบดีแฮงแล้วก็ ค่าขูดก็100เหรียญเองเนาะค่ะเนาะบ่คือแต่ คลินิกก่อนที่อันไป นี่แหละอันก็เลยมาเว้าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะว่า <laughs> คันเพื่อนๆ หมายถึงว่าอนาคตข้างหน้าเพื่อนๆอาจจะมีแฟนประเทศสวิตหรือว่าสิมาอยู่สวิตแบบนี้เนาะค่ะเนาะ <laughs> อันก็มาฝากไว้เนาะค่ะว่าคันสิมาหรือว่าสิมาเที่ยวมาหยังแบบนี้มาเที่ยว3 เดือนหยังแบบนี้คันสิอยากทำความสะอาดฟันก่อนก็ทำอยู่เมืองไทยดีกว่าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่มันแพงบ่เสียดายเงินเนาะค่ะ <laughs> หรือว่าอาจจะฟันเป็นอีหยังที่แบบว่า ต้องซ่อมต้องหยังแบบนี้อันว่าเฮ็ดอยู่บ้านเฮาดีกว่าเนาะค่ะ แต่มันก็บ่เกี่ยวกันดอกเนาะค่ะเพราะว่า <laughs> อันก็เว้าไปเรื่อยเพราะว่าคันคนสิมาเที่ยวอีหลีเขาก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาขูดฟันขูดหยังอันหมายถึงว่าคนที่สิมาอยู่หรือว่าสิแต่งงานมาอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ ก็ นี่แหละฝากไว้เนาะค่ะว่า มาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะค่ะว่า ขูดฟันขูดหินปูนอยู่นี่กับอยู่เมืองไทยเฮามันแตกต่างกันขนาดใดเนาะค่ะเนาะบางคลินิกอาจจะหลายกว่านั้นอาจจะแพงกว่านั้นเนาะค่ะเพราะว่าอันโดนเทื่อเดียว250ตั้ง7,500เนาะค่ะอันก็บ่ไปก็เลยบัดทีนี้อันมาพ้ออีกคลินิกหนึ่งที่แฟนเพิ่นไปประจำแม่นบ่คะมันก็มีเพิ่นก็เลยรู้จักกันบัดนี้เป็นหมู่กันเนาะค่ะเป็นทันตแพทย์ที่รู้จักกับแฟนนำเพิ่นก็เลย ลดให้ บัดทีนี้เราก็เลยได้ไปแล้วมันก็ถูกนำเนาะค่ะตั้ง เลยกว่าครึ่งหนึ่งพู้นเนาะค่ะเนาะ แล้ว <laughs> เว้านอกเรื่องไปเรื่อยละ อันนั้นหุงข้าวอยู่เนาะค่ะถ้ากินข้าวเดี๋ยวอีก 4-5 นาทีข้าวก็สุกละ ก็สิกินข้าวกันมื้อนี้แกงเห็ดแซ่บๆ <laughs> เห็ดอันเก็บมาน่ะเนาะค่ะเก็บมา ล้างแล้วก็ฟรีซช่องแข็งไว้เนาะค่ะ เวลาเฮาอยากกินบัดนี้เฮาก็เอาออกมานั่นแกงกินบัดนี้เนาะ แต่ว่าอันสิบ่ค่อยกินดู๋ดอก โดนๆอันสิแกงเทื่อนึง <laughs> แต่มาอยู่ใหม่ๆเนาะค่ะ ไปเก็บเห็ดซุมื้อซุมื้อ แกงซุมื้อซุมื้อ แกงกินจะว่าแบบว่าคอมันแห้งแหม แบบกินใส่ เฮาใส่ปลาแดกหลาย ใส่ชูรสหลายเนาะค่ะ กินหลายมันก็คอแห้งแบบนี้เนาะค่ะ แกงกินคักกินแน่แบบ แกงเต็มหม้อนะคะ ก็อันกินคาบเดียวหมดละ บางเทื่อก็นั่งกินเล่นนำเนาะค่ะ เพราะว่าแฟนเพิ่นกินบ่เป็นเนาะค่ะ เพิ่นบ่ฮู้กินนำ แต่คันเฮาเอามาเฮ็ดอันอิหยังอะนะคะ ซอส <laughs> พ่อใหญ่จ้ะ ซอสสปาเกตตีเนาะค่ะ เอาเห็ดมาเฮ็ดซอสสปาเกตตีอะ พ่อใหญ่เพิ่นสิกินเป็นอยู่แบบนี้เนาะค่ะ เห็ดเผิ้งแบบนี้เนาะค่ะ ดอกใหญ่ๆอะเนาะ อุ้ย บ่แม่น เขาเอิ้นเห็ดหยัง เห็ดเผิ้ง เออ เห็ดเผิ้งเนาะค่ะ ดอกใหญ่ๆ <laughs> บางเทื่ออันก็เอามาเฮ็ดอันน้ำซอสสปาเกตตีให้พ่อใหญ่ลาวกินอิหยังแบบนี้เนาะค่ะ ช่วงหน้าเห็ดออก เห็ดออกหลายๆเนาะค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยสิพาไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าอันอยู่นี่อันบ่มีหมู่เนาะค่ะ ไปเก็บ เพราะว่าเอื้อยคนหนึ่งลาวขายของ เอื้อยคนหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดงานเพิ่นเนาะค่ะ มันก็เลยอันนั้น บัดคนที่เฮาว่าสิไปเก็บเห็ดนำกันก็อยู่ไกลกันแฮงโพด อันก็เลยต้องขึ้นไปผู้เดียวเนาะค่ะ บางเทื่อก็ย้านหน้าย้านหลังอยู่ แต่ว่าก็ไป เพราะว่าอยากไปเก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ <laughs> เอา มื้อนี้อันก็บ่มีหยังหรอกค่ะ อันนี้แหละ ข้าวสุกก็สิถ่ากินข้าวค่ะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ สำหรับการรับชมวิดีโอเนาะค่ะ อันก็เว้าไปเรื่อยเนาะค่ะ บางเทื่อ <laughs> ค่ะ ขอบคุณหลายๆ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าค่ะ ขอบคุณสำหรับผู้ Subscriber แล้วก็ผู้ติดตามสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ รักษาสุขภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ